โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
โอเคค่ะ
บอกลุงและลุงหนูอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ก็บอกว่าเขาเบิกรถออกไป
อ้วน อ้วนอ้วน อ้วน
ว่าไงว่าไง
เราต้องขึ้นอะไรก่อนวะ
บอกมีด
ต้องขึ้นมีดก่อนใช่ไหม มันต้องใช้บูมาเชเหรอ
ใช่ บูมีดสิเฮ้ย
อ๋อต้องใช้บูมีดใช่ปะ
มึงขึ้นมีดมึงใช้บูบาเชนมึงรั่วปะเนี่ย เฮ้ย
อ๋อ
น้ำลาย
ก็คือเข้าใจละมันจะมีถ้าขึ้นไม้ต้องใช้มาเชด้วยใช่ปะ
ถูก ก็คือมึงต้องขึ้นมีดกับมาเชก่อนมึงถึงจะขึ้นไม้ได้
อย่าดื้อนะ
โอเคนะ
โอเค
แล้วเกลจะอยู่กับใครมีเพื่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูได้
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เจอกันนะพี่เซนโอเคนะ
โอเคค่ะ
อ้าวลุงไม่รับสายแล้วน่าจะไปแล้วมั้ง
ครับ
คนชื่อเจิ้นร้องเพลง เป็นไหม น่าจะไม่เป็นมั้ง หรือเป็น
ฮะ25,000คูณเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ อ๋อ25เหรอ อ๋อผมนึกว่า15ลบเมื่อกี้ผมโอนไปเท่าไหร่สามเจ็ดเหลือ250,000กระเป๋าอะไรครับ
เขาคุยกันตรงนั้นเหรอ
โอเคครับผม
อุ๊ยเขาว่าแลนเขียวด้วย เขาโตแลนเขียวด้วย เราไปดูผลงานของเราดีกว่า ไปประเทศจะปิดแล้วเดี๋ยวเราออกกันนะ เอ้าคือยังไม่จบเหรอแล้วประเทศจะรีแล้ว แต่ Battle Arena ยังไม่จบเลย ด้วยความที่ ไม่มีอาวุธมันก็เลยนาน พี่บี้เหนื่อยกันยังครับ <laughs> จะบอกไม่ชอบลูกกรุง แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ จะไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง เดี๋ยวบอก สักครั้ง นั่นไงเขาอยู่กับใครวะน่ะ น่าเขาอยู่กับใครอ่ะเขาอยู่กับใครก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยเขาโทรหาเรา ใช่ปะ นั่นไงว่าแล้ว ไม่รับเว้ย คืออะไรอะมามีอะ
ฮะเพื่อนที่ไหนเขากอดกันด้วย เพื่อนอะไรเขากอดกันนะหมี
โอ้โดนนะโดนนะ
อะไรครับลูกว่าไป
ไม่มากอดอะไรกันกลางถนนคะ
กอดไม่ได้ใช่ไหมลูก
แล้วตัวเองห้ามลูกทำไมล่ะเวลาลูกจะกอดคนอื่นอ่ะ
หนูเคลียร์เลย ไม่เคยห้ามครับ
ถูกอ๋อเหรอ
ใช่ครับ นี่เคยห้ามไหม
จริงไหมมิเกล
อ่าไม่เคยห้ามลูกไหมที่หนูกอดคนอื่น
ไม่เคย
ยกเว้นแก๊งนี้
แล้วอุ้มล่ะอุ้มล่ะอุ้มล่ะ
อุ้มเคยไหม
เคย ไม่เคย
อืม
อันนี้เขาอยู่ข้างมิเกลนะ
ไม่เคยจริงคือ
แต่มามีมากอดอะไรกันกลางถนนน่ะ
งั้นหนูจัดการได้เลยลูกถ้าหนูไม่ชอบนี้ก็ไม่กอดเขาแล้วโอเคไหม
มีก็ไปกอดที่ลับๆไม่ใช่ให้คนดูเขาเห็นไปหมดเนี่ย
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมลูก
มันไม่ดีค่ะ
โอเคค่ะลูกรู้เรื่องค่ะ นี่ขอโทษครับ
แล้วเดี๋ยวรถชนขึ้นมาทำยังไงคะเนี่ย
มีขอโทษค่ะลูก
หมามีไม่พามาเหรอ
มีฟาร์มมามีโพเหมืองมา
หมามีฟาร์มโพเหมืองมา
น่าตกใจใช่ไหมล่ะ
หมามีอะนะโพเหมือง
มีโพเหมืองมาค่ะ
สู้ๆนะหมี เหนื่อยหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะคุ้ม กับสิ่งที่หมีเหนื่อย
ใช่เดี๋ยวมีจะโดนตีด้วยนะลูก
ใครตี
พี่ดำพี่ดำ
หนูไปจัดการลุงดำให้
เฮ้ย
ลุงดำทำไมต้องตีหมามีด้วย
มีไปรับคนคนหนึ่งมา มีไปรับคนคนหนึ่งมาที่ลุงดำไม่ชอบ
ใครอ่ะ
ชื่อลักกี้ลูก
แล้วทำไมมีลุงดำถึงไม่ชอบ
ลักกี้เคยตีแก๊งลุงดำมาก่อน มันบัฟหนัก
แค่นั้นนะลุงดำเลยไม่ชอบใครไปวับลุงดำไว้ลุงดำก็ไม่ชอบทุกคนเหรอ
ไม่มันหนักมันเรื่องหนักค่ะลูก
แล้วทำไมมีรับอ่ะ
มียังไม่ได้รับเต็มที่ค่ะลูกมันเป็นมียังคัดอยู่
อ๋อ
ใช่ แต่ถ้าต้องตีก็ต้องตีแต่แค่มันมีให้คิดมากว่า เขาเป็นพี่ดำไงใช่ไหมล่ะเป็นพี่ก๊อตอีกแล้วก็เป็นน้องในแก๊งคนใหม่อีกโอ้ย แล้วมีปวดหัวมากไม่รู้ทำไงดีเลย
ตมดุ
เขาบอกให้ตมด่วน
โอ้
ไว้เข้าคุยกันเจอกันค่ะเดี๋ยวเข้ามาลูก